เชื่อหรือไม่ ชั่วเวลาที่กลิ่นหอมของดอกทุเรียนโชยชาย ความตายก็มาเยือน พบกับนิยายสั้นเรื่องแรกของนวนิยายชุดเป๋มือปราบ เรื่องราวของเด็กชายผู้พลาดหวังจากการเป็นมือปราบในโลกมนุษย์ มาเป็นมือปราบในโลกวิญญาณ เพื่อปลดปล่อยดวงวิญญาณที่ถูกกดขี่ด้วยระบบเดิมๆในโลกวิญญาณ เพื่อสร้างโลกใหม่ที่ดีขึ้นสำหรับชีวิตหลังความตาย เมื่อกลิ่นหอมของดอกทุเรียนโชยมา นั่นคือเวลาของการล้างแค้น ของวิญญาณสตรีที่ต้องตายพร้อมกับความเจ็บแค้นต่อบุรุษ จนเป็นนางพรายสิงสู่อยู่ในต้นทุเรียน คอยล่าชีวิตผู้ชายเมื่อดอกทุเรียนบาน ไม่มีบุรุษใดปราบเธอได้ เธอมาจากไหน และเธอจะพ้นไปจากสถานที่นี้ได้อย่างไร เป๋มือปราบจะเป็นผู้ให้คำตอบในทุเรียนพราย ตอนที่2 กำเนิดเป๋มือปราบ เสียงรถมอเตอร์ไซค์ประสานงากับรถพ่วงข้างขายไอศครีม ยังกึกก้องอยู่ในความรู้สึกของเป เป็นเสียงที่บาดลึกในความรู้สึกจนเจ็บปวดไปทุกอนูเนื้อ แน่ละ เขาไม่ได้ตาย เขายังโชคดีกว่าเพื่อนอีกคนที่ไปด้วยกัน ที่ถูกตัดขาข้างที่แหลกเละทิ้งไปข้างหนึ่ง เขายังมีอวัยวะอยู่ครบ แต่สิ่งที่ขาดหายไปจากวันนั้นคือความฝัน ความฝันที่ลับลาเลือนหาย เหมือนดาราร่วงจากฟ้า และไม่อาจกลับคืน ก่อนอุบัติเหตุวันนั้น เปคือดาวเด่นของโรงเรียน เป็นนักฟุตบอลตำแหน่งมิดฟิลด์ที่อนาคตไกล สองขาสามารถลากเลื้อย พาลูกบอลตะลุยฝ่าดงคู่ต่อสู้ ราวกับเป็นส่วนหนึ่งของร่างกาย การจ่ายบอลที่แม่นยำชนิดสั่งได้ เปิดทางให้กองหน้าเข้าไปทำประตูเป็นว่าเล่น ซ้ำยังเป็นดาวยิงระยะไกล ช่วยเสริมจังหวะเมื่อเพื่อนยิงพลาดได้ดี จนครูพละที่โรงเรียน ซึ่งเคยเป็นอดีตนักฟุตบอลทีมชาติมาก่อน ถึงกับออกปากว่าจะช่วยฝากฝังกับเพื่อนฝูง เพื่อปูทางให้เปได้เข้าไปเล่นกับสโมสรดังในเมืองกรุง กรุยทางไปสู่ทีมชาติ แต่มันจบแล้ว เช่นเดียวกับความฝันที่เขาอยากเป็นตำรวจเหมือนพ่อ จ่ามือปราบผู้ล่วงลับไป ตั้งแต่เขาได้8 ขวบ เป็นความทรงจำที่งดงาม และเป็นแรงผลักดันให้เขาดำเนินรอยตาม จนวันนั้น วันที่ความฝันจากเขาไป เปจำได้ไม่ลืมเลือนเลย วันนั้นเขาเพิ่งสอบปลายภาคของชั้นม.2 จบลงไปหมาดๆ วันนั้น มีแข่งขันฟุตบอลระดับอำเภอ เขากับเพื่อนๆส่วนหนึ่งที่เป็นนักฟุตบอลของโรงเรียนเข้าร่วมการแข่งขันด้วย วันนั้นเป็นวันสอบวันสุดท้าย เพื่อนๆที่เป็นนักฟุตบอลมีสอบแค่ครึ่งวันเช้า มีแค่ห้องของเขาเท่านั้นที่มีสอบตอนบ่าย เขากับการเร่งมือทำข้อสอบการมือเป็นระวิง เพื่อจะได้ไปแข่งฟุตบอลตอนบ่าย3 โมงทัน จะเอาเกรด4หรือว่าไอ้การออกซะช้าเทียว เดี๋ยวไปสนามไม่ทันหรอก จำได้ว่าเขารีบพูดออกมาทันทีเมื่อเห็นการเดินลงมาจากอาคารเรียน ตัวเขายืนรอในสภาพเตรียมพร้อม นั่นเรื่องอาคารเรียนอยู่นานแล้ว กูอะไรวะไอ้เป สนามอยู่แค่นี้ สิ่งไปแป๊บเดียวก็ถึง มาเร็วๆเถอะน่าอย่าพูดมาก ทั้งคู่รีบวิ่งตรงไปยังรถมอเตอร์ไซค์ที่จอดรอไว้ การเป็นคนขับ กระโดดขึ้นคร่อมพร้อมทั้งบิดกุญแจเร่งเครื่องโดยเร็ว เปรีบกระโดดขึ้นซ้อนท้าย และรถมอเตอร์ไซค์คันนั้นก็บึ่งออกไป จากที่นั่นอย่างรีบร้อน โดยทั้งคู่ไม่คิดมาก่อนเลยว่า นั่นเป็นโอกาสสุดท้ายที่จะได้วิ่งอย่างคนปกติ เป ยกมือปิดหน้าอย่างเจ็บปวด หลายปีผ่านไปแล้ว แต่ความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นในวันนั้น ยังไม่จางหายไปเลย วันนั้น การบึ่งรถออกจากโรงเรียนด้วยความเร็วแทบจะสุดแรง ที่รถมอเตอร์ไซค์คันนั้นจะวิ่งไปได้ เลี้ยวรถออกจากโรงเรียนมาไม่นานก็ถึงสี่แยก การยังคงซิ่งรถไปต่ออย่างรวดเร็วไม่มีชะลอ จนไม่เห็นว่ามีรถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้าง ขายไอศกรีมอีกคันหักเลี้ยวมาจากด้านตรงข้าม รถทั้งสองคันประสานงากันอย่างแรง ชนิดที่การแทบไม่ได้เบรกรถเลยด้วยซ้ำ คนขับคู่กรณีคอหักตายคาที่ ส่วนการขาขวาถูกอัดจนแหลกเละ ต้องตัดออกเหนือเข่า ส่วนเขาที่กระเด็นออกจากรถ โชคดีที่หมวกกันน็อกช่วยให้ศีรษะของเขาไม่กระแทกถนนจนแหลกเละเป็นเต้าหู้ แต่ข้อเท้าข้างขวาของเขาได้รับบาดเจ็บไปไม่น้อย และทำให้เขากลายเป็นคนเดินขากระเพลกไปตั้งแต่บัดนั้น อย่าว่าแต่จะไปเตะบอลเลย แค่จะเหยียบยืนกับพื้นยังไม่ถนัด ต้องใช้ไม้เท้าค้ำยันตลอดเวลา เรื่องเล่าขานชื่นชมถึงเปเล่น้อย ดาวรุ่งประจำอำเภอ กลายเป็นอดีตไปตั้งแต่ตอนนั้น ความผิดหวังที่ชวนหดหู่ ซ้ำยังตอกย้ำด้วยความเสียใจของแม่ ที่เขาไม่มีโอกาสได้เป็นตำรวจเหมือนพ่อ อย่างที่แม่หวังมาตลอด ทำให้กำลังใจที่จะเรียนต่อของเขามอดดับลง ไม่ว่าครูพละที่สนิทกันจะพยายามชักจูงเพียงใดก็ตาม ไปเรียนจบแค่ม.3 แล้วก็ออกมาอยู่กับบ้าน อาศัยปลูกผักกับรับจ้างทำสวนทำไร่ เล็กๆน้อยๆ เท่าที่สังขารจะอำนวยเลี้ยงชีวิต นานแค่ไหนแล้วนะ ก็นานพอที่ตอนนี้เพื่อนๆร่วมชั้นของเขากำลังจะจบม.6 และกำลังวุ่นวายกับการเตรียมตัวสอบเข้ามหาวิทยาลัย หน้าเงาะที่จะถึงนี้ หลายคนคงได้ไปเริ่มชีวิตใหม่ในรั้วมหาวิทยาลัย ส่วนเขาก็ยังคงอยู่กับไร่กับสวน เหมือนที่เป็นมาตลอดหลายปีนี้ แม้แต่การก็ยังคิดจะไปเรียนต่อเลย เอ็งไม่น่าจะหมกตัวอยู่อย่างนี้เลยนะไอ้เป การพูดขึ้นในวันหนึ่ง เมื่อเขาแวะมาหาเปที่บ้าน เหตุการณ์ในวันนั้นทำให้ทั้งคู่สนิทสนมกันมากขึ้น ใครจะเข้าใจถึงหัวใจที่ความฝันแหลกสลายได้ เท่ากับคนที่เผชิญกับความแหลกสลายเหมือนกัน แล้วจะให้กูไปทำไรวะไอ้การ เรียนก็ไม่เก่ง ถ้าไม่อาศัยโควต้านักกีฬา กูไม่มีวันสอบเข้ามหาลัยได้หรอก และสภาพอย่างนี้ ใครจะให้โควต้ากูวะ กูก็เรียนไม่เก่ง ก็อาศัยเรียนไปเรื่อยๆพอให้จบ ถ้าสอบที่ไหนไม่ติดก็เรียนราม ไม่ก็ราชภัฏ ยังไงซะจบปริญญาสักใบ มันก็เป็นใบเบิกทางที่ดีได้นะ กูไม่รู้จะเบิกทางไปที่ไหน เปเถียงอย่างดื้อรั้น เรียนกฎหมายเหรอ กูก็ไม่ชอบ เรียนครูเหรอ กูก็สอนใครไม่เป็น เรียนเกษตรก็ไม่ต้องไปเรียนให้เปลืองเงินหรอก กูก็เป็นอยู่แล้วนี่ไง เรียนสายสามัญไม่ไหว ก็ไปเรียนสายอาชีพก็ได้นี่นะไอ้เป เป็นช่างเก่งๆ ก็หาเงินได้เยอะเหมือนกันนะ จบปวช.ก็ยังดี กูไม่ได้มีหัวทางช่าง เปเถียงอีก แล้วตอนนี้กูก็คงแก่เกินจะไปเรียนปวช.แล้วล่ะวะ ทำไมมึงถึงมีทัศนคติติดลบขนาดนี้วะไอ้เป ถ้าเองไม่คิดแต่จะเดินออกไปจากตรงนี้ แล้วเองจะออกไปได้ยังไง ถ้ามึงยอมแพ้โชคชะตาตั้งแต่อายุเท่านี้ แล้วมึงจะมีชีวิตต่อไปได้ยังไง เงียบ ไม่มีคำตอบอะไรอีกจากปากของเป จนเพื่อนถึงกับถอนหายใจด้วยความเหนื่อยหน่าย ถึงตอนที่เพื่อนยังอยู่ เปจะเถียงเสียงแข็งไม่ยอมรับฟัง แต่พอมาอยู่คนเดียวยามค่ำคืน เขาก็นึกทบทวนคำพูดของการเมื่อกลางวันจนนอนไม่หลับ การยังโชคดีหรอกที่ครอบครัวเขามีฐานะ พอจะส่งเสียให้เรียนได้ มีญาติพี่น้องทำธุรกิจที่พอจะรับการเข้าไปทำงานด้วยได้ ถ้าอับจนหนทาง แล้วตัวเขาเล่าไม่มีอะไรเลย ช่างเหมือนกับตกลงไปสู่ทะเล แห่งความหดหู่ และมองไม่เห็นฝั่ง ฐานะครอบครัวของเขานับวันแต่จะยับแยบลง ในเมื่อมีเพียงเขาและแม่ ที่หาเงินเข้าบ้านในสภาพที่พอกินไปวันๆ ไม่ได้มีเงินเหลือเก็บมากมาย ยายก็สุขภาพแย่ลง ไม่ได้ออกรับจ้างหาเงิน เหมือนตอนเขายังเด็กอีกแล้ว ถ้าไม่ได้ทุนการศึกษา ไม่มีทางที่เขาจะได้เรียนมหาวิทยาลัยเด็ดขาด มันคือเหตุผลลึกๆ ที่เขามุมานะ และฝากความหวังไว้กับชีวิตนักฟุตบอลมาก มันคือหนทางเดียวที่เขาจะได้ทุน เปลี่ยนอาชีพ และพาครอบครัวพ้นจากหล่มความยากจน แต่แล้วมันก็หลุดลอยไป เหมือนคำสาปอันชั่วร้าย กดเขาให้จมปลัก อยู่กับความยากจนไปตลอดชีวิต แค่เอาตัวเองให้รอดก็ยังไม่เห็นทาง แล้วจะไปเป็นมือปราบ ช่วยเหลือคนอื่นที่ยากลำบากกว่าได้ยังไงกัน ไม่จริงหรอก มันอยู่ที่ใจต่างหาก ถ้าเจ้าตั้งใจจะเป็นมือปราบ เจ้าก็จะได้เป็น จู่ๆ เสียงที่ห้าวหาญทรงอำนาจ สะท้อนก้องไปมาเหมือนคนพูดก้มลงไปในโอ่งเปล่า ก็ดังมาให้ได้ยิน เปสะดุ้ง เหลียวมองรอบตัว ในห้องนอนที่มืดมิด นอกจากแสงจันทร์ที่ส่องลอดฝาระดานแตกๆเข้ามา ไม่มีผู้ใดอยู่ในนั้นเลย เปขยับลุก คิดจะเปิดมุ้งออกไปเปิดไฟดูว่า เสียงดังมาจากไหน เสียงแบบเดิมพลันดังมาอีก ไม่จำเป็นต้องเปิดไฟหรอก ถึงเปิดก็มองไม่เห็นหรอก แกเป็นใคร เปหลุดปากถามออกมา เหลียวมองรอบตัวอย่างหวาดระแวง ทำไมถึงพูดให้ข้าได้ยินได้ แกเป็นผีเหรอ เสียงหัวเราะอย่างขบขันดังขึ้นแทน ตามมาด้วยเสียงพูดเรื่อยๆ เราเป็นเพื่อนเก่ากันยังไงล่ะ แล้วก็เคยเป็นมือปราบมาด้วยกันด้วย ถ้าอยากเห็นข้าหลับตาลงสิ ข้านั่งอยู่ข้างมุ้งเจ้านี่ไง เปนิ่งอึ้งกับสิ่งที่ได้ยิน อดนึกสงสัยไม่ได้ว่า นี่ตัวเองเพี้ยนไปแล้วหรือไร ถึงได้ยินเสียงประหลาดประหลาดแบบนี้ พึมพำกับตัวเองเบาๆ ไม่จริง นี่กูเพี้ยนจนหูแว่ว ประสาทหลอนแล้วแน่ๆ เฮ้ยไอ้เปตื่นตื่น แต่เสียงลึกล้ำนั้นยังไม่หายไป ซ้ำยังกลายเป็นเสียงหัวเราะอย่างขบขันเสียอีก ซ้ำยังเหมือนดังอยู่ใกล้ๆตัวเขานี่เอง ทำไมถึงเอาแต่คิดว่าตัวเองเพี้ยนล่ะ ลองพิสูจน์ดูก่อนสิ เอาวะ ลองดูก็ได้ บ้าก็บ้าวะ เปพึมพำกับตัวเอง หลับตาลง แทนที่จะเผชิญกับความมืดอย่างที่ควรจะเป็น กลับเห็นแสงสว่างเรืองๆสีทองอยู่ด้านหนึ่ง เมื่อหันไปทางด้านนั้น ภาพของผู้ชายวัยรุ่น อายุรุ่นราวคราวเดียวกับเขา นั่งอยู่ข้างมุ้ง มองมาทางเขา และยิ้มอย่างขบขันอยู่จริงๆ เปตกใจ สะดุ้ง ลืมตาขึ้นโดยอัตโนมัติ แต่เมื่อลืมตา ภาพของคนที่นั่งข้างมุ้งคนนั้นก็หายไป เปหลับตาอีกครั้ง หันไปทางทิศทางเดิม ภาพของชายวัยรุ่นคนเดิม ปรากฏขึ้นอีกครั้ง ภาพที่เห็นเมื่อหลับตา เหมือนไม่ใช่ภาพที่เกิดจากแสงสะท้อนผ่านดวงตา ไปตกบนจอเรตินาอย่างภาพที่เห็น ยามลืมตา ท่ามกลางความมืด ร่างของชายผู้นั้นเหมือนมีแสงสว่าง จากที่ไหนไม่รู้ เป็นแสงสีทองเรืองๆ สาดจากบนเรือนร่างที่ดูดำมาเมื่อม สะท้อนเป็นสีทองแดงไปทั้งกาย ร่างนั้นไม่สวมเสื้อ นุ่งแต่โจงกระเบนยาวประมาณเข่า มองไม่ออกว่าเป็นสีอะไร บนเรือนร่างที่ไม่สวมเสื้อนั้น มีเครื่องประดับทำจากโลหะแขวนอยู่บ้าง สะท้อนกับแสงเห็นเหมือนเป็นทองคำ ความคุ้นเคยจากภาพที่เห็น จากภาพวาดฝาผนังในวัด รวมทั้งหนังสือการ์ตูนที่เคยอ่านมาในวัยเด็ก เปจ้องมองที่ศีรษะของชายลึกลับทันที ไม่มีเขาแฮะ คอยยังชั่ว นี่คงไม่ใช่ยมทูต มารับวิญญาณเขาดอกกระมัง เสียงหัวเราะร่วนดังขึ้นอีกครั้ง ชายผู้ปรากฏร่างเฉพาะยามหลับตา ยิ้มยิ้มอย่างขบขันสุดประมาณ ไอ้สิ่งที่เจ้านึกถึงน่ะ มันเป็นจินตนาการของพวกมนุษย์ที่คิดไปเอง และมองพวกข้าในแง่ร้ายจนเกินไป หาว่าพวกข้าเป็นสื่อแห่งความตาย และเป็นอัปมงคลสุดๆ แต่ที่จริงพวกข้าคือยมะ ยมะ ยมทูต ยมบาลนะหรือ เปถามอย่างสนเท่ ยมทูตหมายถึงทูตแห่งยมะ ส่วนยมบาลหมายถึงผู้ดูแลยมะ เป็นส่วนหนึ่งของยมะเท่านั้นเอง ที่จริง ยังมีบทสวดมนต์บางบทที่เอ่ยถึงพวกข้าอยู่นะ ลองไปหาอ่านดู แล้วยมะคืออะไรล่ะ เป็นภพภูมิหนึ่งในวัฏสงสาร เช่นเดียวกับพวกยักขะ คันทัพพะ นาคะ เทวะ และมนุษย์ เพียงแต่ยมะเราดูแลรอยต่อระหว่างภพต่างๆ รักษากฎเกณฑ์ระหว่างภพให้เป็นไปตามสิ่งที่ควรจะเป็น คนถึงคราวเกิดต้องเกิด คนถึงคราวตายต้องตาย มนุษย์จำเหตุการณ์ก่อนเกิดไม่ได้ เลยพานหาว่าพวกข้าเป็นทูตแห่งความตาย เปนิ่งฟังด้วยความรู้สึกแปลกๆ เขาแน่ใจว่าไม่เคยฟังเรื่องราวแบบนี้มาก่อน แต่กลับรู้สึกคุ้นๆ อย่างบอกไม่ถูก จนเมื่อนึกย้อนไปถึงประโยคแรกที่ได้ยิน เปรีบเอ่ยถามทันที แล้วยมะเกี่ยวอะไรกับมือปราบล่ะ มือปราบในโลกมนุษย์ มีไว้ทำอะไรล่ะ แทนคำตอบ บุรุษผู้มาเยือนกลับย้อนถามเสียเอง ก็เอาไว้ปราบผู้ร้ายนะสิ ยมะก็ต้องคอยปราบปรามผู้ที่ไม่ทำตามกฎระหว่างภพเช่นกัน แล้ว เปยังคงสงสัยไม่เข้าใจ ก่อนที่เจ้าจะมาสู่ภพมนุษย์ เจ้าก็เคยเป็นยมะมาก่อน และเป็นคู่หูกับข้า แต่เจ้าถึงวาระต้องมาเกิดเสียก่อน สัญญาเดิมที่เจ้าเคยเป็นยมะฝ่ายปราบปราม ทำให้เจ้าถึงใฝ่ฝันอยากเป็นตำรวจไงล่ะ แต่ไม่ต้องเสียดายไปหรอก ถึงเจ้าจะไม่ได้เป็นมือปราบมนุษย์ ข้าก็จะมาชวนเจ้า มาร่วมมือกับข้า เป็นมือปราบวิญญาณที่ชอบอวดดีละเมิดกฎเกณฑ์แทน สิ่งแรกที่เปนึกถึง เมื่อได้ยินคำว่ามือปราบวิญญาณก็คือ ภาพตัวเองนุ่งขาวห่มขาว ไว้หนวดเครายาว ห้อยประคำพวงโต ถือไม้เท้า พร่ำบ่นคาถาที่ฟังไม่ออก อย่างที่เขาเคยเห็นพวกหมอผีและคนทรงเจ้ามาก่อน เสียงหัวเราะอย่างขบขันดังขึ้นอีกครั้ง ร่างที่นั่งอยู่ข้างเตียง เปลี่ยนเป็นลุกขึ้นยืน ข้าไม่ได้บอกให้เจ้า ไปทำตัวประหลาดแบบนั้นหรอก ก็เป็นอย่างที่เจ้าเป็นนี่แหละ เราเพียงแต่ร่วมมือกันอย่างที่เคยร่วมมือกันมาก่อน ไอ้คนที่ทำตัวประหลาดแบบนั้นต่างหากล่ะ ที่จะเป็นเป้าหมายให้เราไปปราบ แล้วต้องมีพิธีอะไรไหม แบบรับขันห้าครอบครูแบบนี้ เปยังไม่วายสงสัย ก็บอกแล้วว่าข้าไม่ได้ให้เจ้า ไปทำตัวประหลาดประหลาดแบบนั้น สิ่งสำคัญอยู่ที่ใจ ว่าแต่ว่าเจ้าตกลงจะร่วมมือกับข้าไหม เปจ้องมองภาพของผู้มาเยือนทั้งๆที่หลับตา แววตาสีทองที่สะท้อนแสงมานั้นดูแจ่มใส เชื่อใจได้และดูคุ้นเคยเหลือเกิน แทบจะไม่ต้องคิดอะไรมาก เปรับคำทันที ตกลง ว่าแต่นายชื่ออะไรล่ะ จะได้เรียกถูก ข้าชื่อสัตตะ ส่วนเจ้าเมื่อก่อนชื่อปัญจะ แต่ข้าจะเรียกชื่อในภพนี้ของเจ้าเป็นหลักแล้วกัน และมีอะไรให้ข้าทำบ้างล่ะ ไม่ต้องรีบร้อนไป งานชิ้นแรกที่เหมือนการฝึกงานของเราจะมาถึงเร็วๆนี่แหละ พรุ่งนี้เจ้าจะได้ยินข่าว เช้าวันนี้ เปตื่นมาด้วยความรู้สึกสดใสเป็นพิเศษ ความฝันหรือจะเป็นความจริงก็ไม่รู้ ทำให้เขารู้สึกกระปรี้กระเปร่าเป็นพิเศษ เอาเถอะ ในชีวิตจริงเขาไม่ได้เป็นมือปราบ แต่ได้เป็นในฝันก็ดีเหมือนกัน หน้านี้เป็นหน้าดอกทุเรียนบานหลังปีใหม่ และเป็นช่วงที่เขาได้กอบโกยเงินทองช่วงหนึ่งเหมือนกัน จำนวนผลทุเรียนที่จะได้ในหน้าเก็บเกี่ยว ขึ้นกับจำนวนดอกที่ได้ผสมในช่วงนี้ งานรับจ้างปัดดอกทุเรียนเพื่อช่วยผสมเกสรจึงเป็นที่ต้องการมาก ในยามที่เพื่อนๆรุ่นเดียวกันคร่ำเคร่งกับการเตรียมตัวสอบเข้ามหาวิทยาลัย เขากลับถือไม้กวาดเดินท่อมๆรับจ้างปัดดอกทุเรียนหาเงินเลี้ยงปากท้อง รอจนลูกทุเรียนเริ่มติดผลก็ถึงช่วงของการรับจ้างโยงทุเรียนใช้เชือกฟางผูกโยงกิ่งทุเรียนเพื่อป้องกันไม่ให้กิ่งหักเพราะรับน้ำหนักผลไม่ไหว พอทุเรียนแก่ก็ถึงหน้ารับจ้างตัดทุเรียน ขาข้างที่เป๋ไปนิดหนึ่งของเขาทำให้เดินกระเพลกแต่ไม่เป็นปัญหากับการปีนต้นทุเรียนทำให้ชีวิตที่หากินกับต้นทุเรียนของเขาไม่มีอุปสรรคมากนัก วันนี้ทั้งวัน เปวุ่นวายกับการรดน้ำต้นไม้ที่เขาปลูกไว้ ที่ดินแปลงเล็กๆที่แม่ได้แบ่งมาจากครอบครัวของตากับยาย และส่วนข้างๆที่เขาไปรับจ้างเป็นคนงานประจำก็เป็นคนที่มาซื้อที่ต่อจากลุงๆและน้าๆของเขา ที่ได้ที่ดินแบ่งมาจากตายายคนละไม่มาก พอได้แบ่งมาก็เลือกขายให้คนต่างถิ่นในราคาดีแล้วก็ไปเช่าร้านขายของในเมืองบ้างไปรับราชการอยู่ที่อื่นบ้าง เหลือแต่แม่ของเขาที่แต่งงานกับพ่อที่เป็นตำรวจ ก็เลยเก็บที่ไว้ไม่ขาย และรับยายมาอยู่ด้วยหลังจากตาตายไปแล้ว ลุงข้างบ้านคนนี้ชื่อลุงแช่ม เคยเป็นคนงานในเรือตังเก เก็บเงินมาซื้อที่ซื้อทางเมื่ออายุมากขึ้น เพราะความที่เห็นหน้ากันมาหลายปีนั่นเอง เมื่อเขาตัดสินใจไม่เรียนต่อเลือกจะทำสวน ลุงแช่มเลยจ้างเขาเป็นคนงานช่วยดูแลสวนของตัวเองไปด้วย ไปแก่ๆเขากลับมาจากสวนลุงแช่มอาบน้ำเปลี่ยนชุด รอเวลาที่จะไปปัดดอกทุเรียนให้กับสวนของญาติลุงแช่มที่ติดต่อจ้างเขาไว้ เอนหลังยังไม่ทันจะหายเมื่อย เสียงยายเขาก็ตะโกนลั่นมา ไอ้เปอยู่หรือเปล่าวะไอ้เบิร์ดมาหา อยู่นี่ยายมีอะไรหรือเปล่า เบิร์ดก็คือลูกชายคนเล็กของลุงแช่มนั่นเองอ่อนกว่าเขาประมาณ5 ปี ส่วนลูกสาวคนโตของลุงแช่มแก่กว่าเขาปีหนึ่งตอนนี้ไปเรียนพยาบาลอยู่ในตัวจังหวัด ปิดเทอมถึงจะกลับบ้าน พี่เปพี่เปเกิดเรื่องอีกแล้วพี่เปไปเป็นเพื่อนเบิร์ดหน่อยได้ไหมเบิร์ดอยากไปดู เรื่องอะไรล่ะเบิร์ต ใจของเปรู้สึกเสียวแวบ นึกถึงคำของสัตตะที่บอกเขาเมื่อคืนว่า การฝึกงานกำลังจะมาถึงเร็วๆนี้หรือว่า ทุเรียนพรายนะสิพี่เปเอาคนไปอีกแล้วปีนี้2 ศพแล้วนะ เปสะดุ้งเฮือก เฮ้ยจริงหรือเบิร์ตก็เพิ่งมีข่าวว่าคนงานสวนข้างๆเพิ่งตายไปเมื่ออาทิตย์ก่อนนี่นา นั่นแหละพี่ตายอีกแล้วไอ้คอสส่งข่าวมาบอกเมื่อตอนเที่ยง พี่เปไปเป็นเพื่อนหน่อยสินะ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  เปอึ้งอีก ก๊อตเพื่อนของเบิร์ตคนนี้ก็คือน้องชายของการเพื่อนรุ่นเดียวกันกับเขานั่นเอง เบิร์ตกับก๊อตเรียนห้องเดียวกันมาตลอดตอนเรียนชั้นประถมศึกษา เพิ่งจะแยกไปเรียนคนละโรงเรียนเมื่อขึ้นม.1 นี่เอง คราวนี้ใครตายล่ะ คราวที่แล้วก็คนงานของสวนพ่อก๊อตไม่ใช่หรือ จะซักอะไรผมนักล่ะพี่ถ้ารู้แล้วจะมาชวนพี่ไปเหรอ อยากรู้ก็ดีแล้วพี่เปไปกับเบิร์ตเลย เปทำท่าลังเลอยู่ครู่หนึ่ง ส่วนที่ว่านี้ถ้าขี่มอเตอร์ไซค์ลัดเลาะไปตามทางซอยลูกรัง ไม่ต้องออกถนนใหญ่ก็ไม่ไกลนัก ห่วงแต่ยายที่ต้องอยู่คนเดียวระหว่างที่รอแม่เขากลับมาจากตลาดนัดเท่านั้นเองแต่นั่นแหละความอยากรู้มีมากกว่าและมันก็ชนะ งั้นรอพี่แป๊บนะเบิร์ตพี่ไปบอกยายก่อนและไปทะเลทลายที่ไหนต่อไม่ได้นะเบิร์ตยายพี่อยู่บ้านคนเดียวเข้าใจไหม เข้าใจครับพี่ ครู่เดียวเปก็ซ้อนท้ายรถมอเตอร์ไซค์เพื่อนรุ่นน้องออกจากบ้านไปด้วยใจร้อนรน โปรดติดตามทุเรียนพราย ในรูปแบบอีบุ๊กที่ mebmarket.com และ ในรูปของนวนิยายออนไลน์ที่ Readawrite fictionlog และ dekdee